สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรนพฤกษ์ในคลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ผมมีสถิติร้อนๆครับ เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟนกับนักท่องเที่ยว จากผลสำรวจของบัตรเครดิตวีซ่าล่าสุดเกี่ยวกับแผนการท่องเที่ยว เขาเรียกว่า Visa Travel Intention Survey 2013 นะครับ เปิดเผยให้เราเห็นเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเราเนี่ยแหละครับ มักจะพกสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยติดตัวเพื่อไปเที่ยวด้วยมากถึง 82% ครับ โอ้ ตามมาด้วยการพกกล้องถ่ายรูป 77% คอมพิวเตอร์ 52% และอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงชนิดอื่นๆ 30% เลยนะครับ โดย 70% ของนักท่องเที่ยวที่เขาใช้สมาร์ทโฟน และตอบแบบสอบถามนี้บอกว่าใช้ค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะนี่ แล้วก็รวมไปถึงการแชร์ภาพไปให้เพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ ถ้าคุณไปเที่ยวเป็นกลุ่มก็คงจะถ่ายรูปง่าย แต่ถ้าคุณไปเที่ยวคนเดียวล่ะครับ เอ๊ะ จะถ่ายยังไง ถ้าถ่ายสุดฮิตก็คงจะไม่พ้นนะครับ การเอื้อมมือไปข้างหน้าแล้วกดแชะนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ปัจจุบันสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มจะออกแบบการจัดวางปุ่มต่างๆ ไว้หลังเครื่องแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เพื่อจะสะดวกกับการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิม งานนี้ครับ LG เป็นเจ้าแรกที่ออกโรงไปศึกษาพฤติกรรมการจับโทรศัพท์มือถือของผู้คนบนโลก เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะวางนิ้วชี้ไว้ด้านหลังเครื่องเวลาถือโทรอยู่แล้วนะครับ เพื่อป้องกันเครื่องตกหล่นนั่นเอง สิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นเรียกว่า rear key นี่ครับ rear key ไม่ใช่แบบนี้ครับ Rear Key นะครับมีอยู่ใน LG G2 นะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่ม power และก็ปุ่มเพิ่มเสียงขึ้นและหรี่เสียงลงครับ นิ้วของเราจะอยู่ตำแหน่งนี้พอดี ฉะนั้นจังหวะสนทนาอยู่ คุณลดเสียงเพิ่มเสียงได้ มีไฟเตือนที่เรียกว่า notification นะครับและยังเป็นคีย์ลัดในการเปิดกล้องด้วย เปิดแล้วก็กดปุ่มเดิมในถ่ายชัตเตอร์แชะได้เลยในปุ่มเดียวกัน การถ่ายภาพตัวเองจะไม่เห็นมือเอื้อมเข้าไปอยู่ในภาพอีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วนเทคนิคกล้องนะครับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มาพร้อม OIS กันภาพสั่นไหวนะครับ มีไฟแฟลช LED แม่ถ่ายปั๊บกดแชร์ ยอดไลค์พุ่งกระจายแน่นอนละจ้า Absolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน DrawRace Turbo Edition เกมแข่งรถที่มีหน้าตาดูธรรมดา แต่วิธีการเล่นไม่ธรรมดาจริง ๆ เพราะแอปนี้คุณจะต้องใช้นิ้ววาดเส้นให้รถแข่ง แทนการบังคับ แต่อย่าคิดว่าง่าย เพราะคุณต้องฝึกการชะลอรถ แตะเบรก เข้าพิทซ่อมรถ ไปจนถึงเข้าปั๊มระหว่างทางเพื่อเติมน้ำมันด้วยนิ้วของคุณเอง มีด่านให้เล่น 20 กว่าด่านออกแบบให้คุณได้เมื่อยนิ้วอย่างแน่นอน ส่วนโหมดในเกมมีแข่งเดี่ยวธรรมดา แข่งแบบจับเวลาหรือ Time Attack และโหมดแข่งชิงแชมป์โลก สามารถแข่งออนไลน์กับเพื่อนๆได้สูงสุด 3 คน DrawRace Turbo Edition โหลดฟรีบน iOS ICT Smart News เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานางเมธินีเทพมณีผู้ตรวจราชการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเผยแพร่รายงานข้อมูลสถิติสำคัญของ ITU ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ร่วมกับสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ITU และคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมสำหรับเอเชียและแปซิฟิกแห่งสหประชาชาติหรือ
UNS.
CAP โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรายงานผลการดำเนินงานล่าสุดและการนำเสนอข้อมูลเชิงวิเคราะห์ประจำปีของ ITU เกี่ยวกับสถานะการประยุกต์ใช้ประโยชน์ทางเทคโนโลยีสารสนเทศสัดส่วนการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ตความเหมาะสมของอัตราค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศตลอดจนข้อมูลเชิงวิเคราะห์การพัฒนาตลาดในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงข้อมูลดัชนีชี้วัดขีดความสามารถการพัฒนาทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่ได้มีการจัดอันดับประเทศตามความสำเร็จในการพัฒนาทางด้าน ICT และดัชนีราคาค่าบริการโทรคมนาคมโดยเปรียบเทียบต้นทุนและความเหมาะสมของอัตราค่าบริการด้าน ICT ของประเทศต่างๆมากกว่า 160 ประเทศทั่วโลกสังเกตดูก็จะรู้ครับว่ามือถือที่ครองใจผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการที่ผู้ผลิตรับฟังความเห็นจากผู้บริโภคนั่นเองครับสวัสดีครับ